Boil
ต้มไข่ boil egg ต้มปลา
Boil fish.
Boil fish.
Boil fish.
ต้มไก่
สองตัว
Boil chicken.
Boil chicken. Boil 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 ว่าต้ม boil water ต้มน้ำครับ Steam.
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 นึ่ง
นึ่ง
นี่ครับ เอาไอความร้อนขึ้นไปนี่ก็จะทำให้สุกเข้าใจไหมครับ Steam แปลว่าอะไรนะ
นึ่ง
นึ่งนึ่งปลานึ่งผัก คนแก่ต้องนึ่งปลานึ่งผักกินนึ่งกิน
ไก่ steam chicken.
นะอันนี้อะไร อันนี้อะไร Pinch.
Pinch.
อ๋อนี่นี่นิด
พระจะลงคลิปวันไหน
Pinch. Pinch.
เนี่ยเสร็จเนี่ยก็ลงเลย
Pinch
Pinch.
ก็ลงทุกวันแหละครับ Pinch.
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 สองนาที
Pinch
Pinch.
แปลว่าอะไร Pinch?
Pinch แปลว่าปรุง
อะไรคิดลูกพ่อ
หยิบใส่ หยิบนิดนิดน่ะ Pinch ตามตัวมันแปลว่าหยิกรู้จักหยิกไหม เคยโดนเพื่อนหยิกไหมหยิกหยิกนิดนิด
ปูหนีบเนี่ย
จ้าหยิกนั้นนั้น
จานแล้วปูหนีบได้ป่ะจาน
Pinch. Pinch แปลว่าหยิก แต่อันนี้มันใช้กับอาหารเราไม่ใช่หยิกเราเรียกว่าอะไร หยิบใส่นิดนิดน่ะ หยิบนิดนี่หยิบใส่เห็นไหมลักษณะเขาใส่เยอะไม่ได้เรียกว่า pinch.
จานแล้วปูหนีบได้ป่ะ
หยิบใส่ ตามตัวมันแปลว่าอะไร ตามตัวมันแปลว่าอะไร
สีดำอยู่นี่นี่หว่าหนึ่ง
ไม่ใช่ตัวนี้คำนี้
แปลว่าปรุงรส
แปลว่าหยิบตามตัวความหมายจับแปลว่าหยิกรู้จักหยิกนะเพื่อนเอามือมาหยิกแล้วนะหยิกหยิกอ่ะหอหีบ ยอยักษ์สระอีแล้วก็บอใบไม้หยิบเอ้ยกอไก่สิหยิกหยิกรู้จักหยิกไหมหยิกหยิกแต่นี้ใช้กับอาหารก็คือหยิบใส่นิดนิดน่ะ Pinch.
หยิบ Pinch.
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 Steam.
Steam.
Boil เอาว่าพร้อมกันต้มไข่ว่าไงต้มไข่
Boil egg.
Boil egg ต้มน้ำ
Boil water.
Water เอ้านึ่งผักว่าไงนึ่งผัก
Steam vegetable.
Vegetable. Steam vegetable.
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 อีกสามคำสุดท้าย
โอ้ยนาทีหมดครึ่งแล้ว
อ่ะคำสุดท้ายครับลองเดาสิครับ
เฮ้ยจบสามศูนย์
อะไรครับนี่นี่ Pour pour แปลว่า แปลว่าเทครับ เทหรือลิน เช่นเราลินน้ำเราเทน้ำ
ลิ้นมันเนี่ย
เพราะกัน pour เทน้ำรินน้ำ pour water pour water รินริน สมมติฝรั่งเขาจะถามเราว่าเขาจะขอให้เรารินน้ำมาเทน้ำมาเขา Can you pour water for me? Can you pour water for me? เทน้ำให้ฉันได้ไหมนั่น pour แปลว่าอะไรครับแปลว่ารินแปลว่าเท pour pour
พอ
pour pour pour
พอ
อะไรวะ
pour
พอ
pour pour อ่ะวันนี้
จับฉลาก
ครับวันนี้เดี๋ยวพระอาจารย์จะชี้ชี้ให้คนไหนคนนั้นจับได้เลย
เอาจานที่ผมคนแรกเลย
ฮะครับเอาตุ๊กตาก่อนอ่ะ มีความซื่อสัตย์นะพระอาจารย์ให้จับจับตุ๊กตา อันนี้อ่านคำสุดท้ายพร้อมกันก่อนอ่ะอ่ะ เอาไง
พอ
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 พอ พอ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 
ไม่ไม่หมายถึง
พอ
พอเถอะ
พอ
ไอเว
พอ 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 water
พอ
ลินน้ำ
ลินน้
เทน้ำ
เทน้
pour milk
ำลินนม
ลินนมหรือเทนม โอเคไหม
ไปครับฮาร์ดวิดีโอ
โอเคไหมวันนี้พอยัง พอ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 
จับฉลาก พอเลยพอเลย